สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาการปฏิบัติงานสินค้าในร้านค้าปลีกนะคะ บทที่ 3 กันแล้วนะคะ วันนี้บทที่ 3 จะมาพูดถึงการบริหารการจัดการสินค้าในร้านค้าปลีกนะคะ การบริหารจัดการสินค้าในร้านค้าปลีกของเรานะคะ เป็นการจัดการสินค้านะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างประสิทธิภาพ และลดต้นทุนในธุรกิจค้าปลีกยุคใหม่นะคะ ด้วยการนำเทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการสินค้า อย่างแม่นยำแล้วก็ทันเวลาของเรานั่นเองนะคะ โดยเป็นกระบวนการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ ตั้งแต่รับสินค้า การจัดเก็บ การเบิกจ่าย และการติดตามนะคะ เพื่อให้มีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ลดความเสี่ยง จากสินค้าคงคลัง แล้วก็เพิ่ม ประสิทธิภาพในการดำเนินงานของร้านค้าของเรานั่นเองนะคะ ความหมายของการจัดเก็บสินค้านะคะ การจัดเก็บสินค้าคือกระบวนการควบคุมแล้วก็ดูแลสินค้าภายในคลังอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่รับเข้านะคะ จัดวางแล้วก็เบิกจ่าย เพื่อรักษาคุณภาพและความพร้อมในการใช้งานของเรานั่นเองนะคะ จากภาพเนาะก็จะเป็นคลังนะคะ หรือ back stock ที่มีการจัดวางสินค้าแต่ละประเภทตามหมายเลขต่างๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการบริการลูกค้าแล้วก็การจัดส่งให้กับลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ ความหมายเชิงลึกของการจัดเก็บสินค้านะคะ เป็นการจัดเก็บอย่างมีระบบ ช่วยลดข้อผิดพลาด ใช้ซอฟต์แวร์บริหารคลังสินค้าทำให้แม่นยำและประหยัดเวลา ค้นหาสินค้าได้รวดเร็ว ลดความล่าช้าในการบริการของเรานั่นเองค่ะ ความสำคัญของการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ 1 เลยค่ะ ลดต้นทุนการถือครองและก็จัดเก็บสินค้านะคะ 2 ค่ะ ป้องกันสินค้าหมดอายุและสินค้าตายที่ไม่เกิดการเคลื่อนไหวค่ะ 3 ค่ะ เพิ่มความคล่องตัวทางด้านการเงินและกำไรสูงสุดนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดการสินค้าคลังสินค้านะคะ 1 เลยค่ะ รักษาสินค้า คงคลังให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้านะคะ 2 เลยค่ะ ป้องกันปัญหาสินค้าขาดตลาด และสินค้าล้นเกินสต็อกค่ะ เคยได้ยินไหมคะ สินค้าขาดตลาด เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้า เช่นซื้อเหล็ก ทางห้างสรรพสินค้าก็จะบอกว่าเหล็กขาดสต็อกขาดตลาดอะค่ะ แสดงว่าเกิดการบริหารภายในคลังสินค้าที่ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มีการวางแผนสต็อกล่วงหน้าในการที่จะเก็บสินค้าไว้นะคะทำให้สินค้าเกิดสต็อกขาดตลาดนั่นเองนะคะ แต่บางอย่างค่ะ สินค้าบางอย่างล้นสต็อกก็มีค่ะ ไม่ได้มีการวางแผนนะคะ ไม่ได้ตรวจเช็คความต้องการของลูกค้าหรือปริมาณการขายเข้าขายออกนะคะทำให้สินค้าตัวนี้ล้นอยู่ในคงคลังล้นสต็อกของเรานั่นเองนะคะ 3 นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการจัดเก็บและการเบิกจ่ายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์เชิงปฏิบัติในการจัดเก็บสินค้านะคะ 1 เลยค่ะ ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพสินค้าอย่างสม่ำเสมอ 2. ลดความสูญเสียจากการเสียหายและการโจรกรรมภายในคลังนะคะ หมายความว่ายังไงคะ ในคลังสินค้านะคะ ถ้าเกิดตรวจสอบไม่ดีสินค้าสูญหายได้ง่ายเลยนะคะ มีการขโมย มีการ ตรวจสอบลักขโมยได้อย่างง่ายนะคะ ฉะนั้นการจัดเก็บสินค้าจะต้องมี ระบบควบคุมไว้เพื่อป้องกันการสูญหายการโจรกรรมเกิดขึ้นภายในคลังของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าคลังไม่ได้เก็บสินค้า ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่คือเก็บทุกอย่างไว้ในคลัง แต่อยู่ที่เราจะจัดเรียงจัดวางสินค้ายังไงนะคะ บางครั้งนะคะ เรารับสินค้าเข้ามาตรงและเก็บไว้ในคลัง แต่พอจะใช้สินค้าไม่มี มันเกิดอะไรขึ้นคะ จัดเก็บคลังไม่ดี บริหารคลังไม่ดี เกิดการโจรกรรมนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ สนับสนุนการวางแผนการสั่งสินค้าและกระบวนการขายอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่เกี่ยวกับการจัดเก็บสินค้านะคะ 1 เลยค่ะ ประเภทและก็ลักษณะสินค้านะคะ ต้องดูว่าสินค้านั้นมีน้ำหนักขนาดไหน ขนาดเป็นอย่างไรนะคะ มีความเหมาะสม ความเปราะบางของสินค้าเป็นข้อกำหนดสำคัญในการจัดเก็บนะคะ ในคลังนะคะ มันก็จะมีชั้นหลายๆชั้นวางซ้อนกันขึ้นไปนะคะ การที่เราจะเลือกประเภทที่จะไปวางสินค้านะคะ ต้องดูว่าสินค้านั้นน่ะมี ขนาดใหญ่ไหม แล้วก็ แตกง่ายไหม ขนาดแบบไหน น้ำหนักขนาดไหน ต้องดูวิธีขนาดให้เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อมาเนาะ ความถี่ในการเคลื่อนไหวนะคะ สินค้าที่เคลื่อนไหวเร็วนะคะ ต้องเข้าถึงง่ายแล้วก็ต่างจากสินค้าที่ขายช้านั่นเองนะคะ หมายความว่าสินค้าที่ขายเร็วควรที่จะอยู่ใกล้มือเรานะคะ หยิบง่าย ขายง่าย จัดเก็บง่ายนั่นเองนะคะ ต่างกับสินค้าชิ้นใหญ่ที่ขายไม่ค่อยออกเนาะ ก็ควรวางในอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ พื้นที่และการออกแบบคลังนะคะ การออกแบบพื้นที่คลังอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บและก็ขนส่งนั่นเอง เพราะว่าจะต้องมีรถสินค้ามารับในการใช้พื้นที่คลังนะคะ ไหนจะใช้รถสแต็กเกอร์ รถใช้ไฟฟ้าในการตักยกสินค้าต่างๆนะคะ ฉะนั้นการบริหารพื้นที่จึงสำคัญนะคะ เพราะว่าสินค้าไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะคะ มีมากมายหลายประเภท จึงต้องมีการบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมแล้วก็รอบคอบแล้วก็ระมัดระวังเวลาในการขนย้าย เพื่อลดการสูญเสียแตกหักได้ง่ายของสินค้านั้นๆนะคะ ต่อมาเนาะ ปัจจัยด้านเทคโนโลยีและระบบนะคะ จะต้องมีระบบการจัดการสินค้าคงคลังแบบเรียลไทม์ค่ะ สามารถติดตามสถานะสินค้าได้ทันใจนะคะ ลดข้อผิดพลาดจากข้อมูลที่ล่าช้าได้นั่นเองนะคะ มีการสแกนบาร์โค้ดหรือ RFID นะคะ เพื่อตรวจนับและติดตามสินค้าอย่างแม่นยำ ลดระยะเวลาการตรวจสอบนั่นเองนะคะ หรือบางแห่งนะคะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ มักจะมีคลังสินค้าอัตโนมัตินะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น Global House ก็ได้ค่ะ จะมีคลังสินค้าอัตโนมัติเนาะ หรือเขาจะเรียกชื่อว่า ASRS นะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อลดแรงงานนะคะ แล้วก็ลดความรวดเร็ว เพิ่มความรวดเร็วนะคะ และความปลอดภัยในการจัดเก็บนะคะ มีเป็นชั้นๆเลยค่ะ แต่ละชั้นก็จะบรรจุแยกประเภทออกไปว่าเราควรเก็บสินค้าตรงไหนนะคะ โดยผ่านระบบโปรแกรมเข้าไปนะคะ ลดคนนะคะ ใช้โปรแกรมเข้ามานะคะ เป็นการอัตโนมัติของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยด้านการบริหารและบุคลากรค่ะ ต้องมีการฝึกอบรมพนักงาน พนักงานมีความรู้ มีทักษะในการจัดเก็บนะคะ แล้วก็ใช้งานคลังอย่างเป็นระบบนะคะ ตรวจสอบนับสินค้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ การตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ข้อมูลในคลังสินค้านั่นเองนะคะ การจัดการสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสั่งซื้อและลดความสับสนในระบบสินค้านั่นเองนะคะ ต้องมีการ meeting มีการฝึกอบรมพนักงานกันอยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความชำนาญ เพิ่มความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆให้กับพนักงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในคลังสินค้าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยต้องมีกลยุทธ์ในการจัดเก็บนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากลยุทธ์การจัดเก็บสินค้าในคลังสินค้าเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าการจัดเก็บสินค้าในคลังเนี่ยมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพระบบโลจิสติกส์ก็คือการขนส่งการขนย้ายของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ต้นทุนโดยรวมคลังนะคะ จะต้องกระจัดกระจายหรือไม่มีระบบ ที่ดีจะทำให้เสียเวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ พื้นที่จะเก็บที่ดีจะช่วยลดเวลาค้นหาสินค้านะคะ แล้วก็เร่งกระบวนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีเนาะมีเป็นชั้นขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดวางกระจัดกระจายเนี่ย ของที่อยู่ด้านล่างไม่ได้ขึ้นชั้นพาเลทวางระเกะระกะเนี่ยค่ะ เวลาเราจะใช้สินค้าต้องมีการยกพาเลทไม้นี่ออกไป เพื่อจะเอาอยู่อีกชั้นหนึ่ง มันก็เกิดความล่าช้าเสียเวลาถูกต้องไหมคะ แสดงว่าในภาพเนี่ยค่ะ เกิดการจัดพื้นที่คงคลังที่ไม่มีประสิทธิภาพ พื้นที่คงคลังที่มีประสิทธิภาพของที่วางอยู่บนพาเลทไม้เนี่ยค่ะ ต้องขึ้นไปอยู่บนชั้น ในคลังสินค้าทั้งหมด พื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่โล่งนะคะ จะต้องไม่มีสิ่งใดมากีดขวางในการจัดเก็บในการเข้าถึงสินค้านั้นๆนะคะ ในการจัดเก็บเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวอย่างเช่นเนาะเป็นพาเลทพลาสติก แล้วก็พาเลทไม้นะคะ พาเลทที่ดี เวลาจัดเก็บเขาจะใช้พาเลทพลาสติกอะค่ะ เก็บพาเลทไม้เนี่ยคือโอกาสที่จะแตกหัก ง่ายมากนะคะ แนวคิดในการจัดเก็บสินค้านะคะทำอะไรได้บ้าง 1เลยค่ะ จัดเก็บตามประเภทสินค้านะคะ แยกสินค้าเป็นกลุ่มตามลักษณะและฟังก์ชัน เพื่อความเป็นระเบียบและง่ายต่อการเข้าถึงค่ะ 2นะคะ จัดโซนตามอัตราการเคลื่อนไหวเลยค่ะ แบ่งพื้นที่สำหรับพื้นที่ขายดีเลยค่ะ fast moving ก็คือมีการขายดี มีการออกจ่ายได้บ่อยนะคะ ให้อยู่ใกล้กับทางเดินหลักนะคะ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการหยิบให้กับลูกค้าในการบริการนั่นเองนะคะ ใช้เทคนิค Toyota Lean 7 นะคะ ลดความสูญเปล่า ปรับปรุงขบวนการให้คลังมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หลักการจัดเก็บสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ 1 เลยนะคะ 1 ใช้พื้นที่แนวตั้ง เพื่อเพิ่มความจุโดยไม่ขยายคลังนะคะ เพิ่มเป็นแนวตั้งเนาะ 2 ค่ะ วางสินค้าให้ง่ายต่อการหยิบและจัดส่งลดเวลาการทำงานนั่นเองนะคะ 3 ค่ะนำระบบ WMS นะคะ มาช่วยควบคุมสต็อกแล้วก็ลดความผิดพลาดจากการทำงานให้ได้มากที่สุดนะคะ กลยุทธ์ที่ 1 นะคะ ในการปรับปรุงผัง คลังสินค้านะคะ 1 เลยค่ะ จัดทางเดินใหม่ค่ะ ออกแบบทางเดินและชั้นวางให้เหมาะสม เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนะคะ 2 ค่ะ สินค้าความถี่สูง วางสินค้าในกลุ่ม Fast Moving นะคะ ใกล้ทางเดินหลัก ลดเวลาเดินหยิบค่ะ 3 ค่ะ ลดเวลาเดินหยิบนั่นเองนะคะ ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ ลดเวลาการเดินหยิบสินค้าถึง 40% เลยค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 นะคะ ใช้ระบบจัดเก็บแนวตั้งค่ะ 1 เลยนะคะ ชั้นวางสูงค่ะ ติดตั้งชั้นวางสูงเต็มพื้นที่แนวดิ่ง เพื่อเพิ่มปริมาณจัดพื้นที่นั่นเองนะคะ 2 ค่ะ เก็บเหนือประตูโหลดนะคะ ใช้พื้นที่ว่างเหนือประตูโหลด สำหรับเก็บพื้นที่ที่หยิบ ใช้ ที่ใช้น้อยๆนะคะ 3 ค่ะ เหมาะกับสินค้าเฉพาะสำหรับสินค้าที่ไม่เคลื่อนไหวบ่อย เช่นอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าห้างนั้นๆนะคะ อะไรที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวใช้งานขายได้น้อยเงี้ยค่ะ ก็จัดพื้นที่ให้เหมาะสมกับกลุ่มนั้นนะคะ กลยุทธ์ที่ 3 นะคะ ระบบ จัดเก็บความหนาแน่นสูงนะคะ ระบบจัดเก็บประเภท Drive in Push Back นะคะ หรือ Pallet Full นะคะ ช่วยเพิ่มความหนาแน่นลดจำนวนทางเดินได้มากนะคะทำให้มีพื้นที่ เก็บสินค้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับสินค้าชนิดเดียว จำนวนมาก เช่น สินค้าแบบพาเลทหรือสินค้าที่จะพร้อมส่งออกนั่นเองนะคะ กลยุทธ์ที่ 4 ค่ะ การจัดเก็บและหยิบสินค้าอัตโนมัติหรือ ASRS อย่างที่อาจารย์บอกเนาะ ใช้หุ่นยนต์จัดเก็บค่ะ แล้วก็หยิบสินค้าอัตโนมัติลดแรงคนนะคะ หรือใช้ระบบ คอมพิวเตอร์ ระบบที่ทันสมัย ระบบ เข้ามาช่วยในการจัดเก็บสินค้านะคะ 2 นะคะ เพิ่มความแม่นยำนะคะ ลดข้อผิดพลาดในการจัดการสต็อก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประหยัดเวลาในคลังที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีสายพานมีโซ่ อะไรขึ้นไปตามระบบได้เลยนะคะ ง่ายต่อการจัดเก็บสินค้ามากๆนะคะ กลยุทธ์ที่ 5 ค่ะ การบริหารจัดการสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ 1 เลยค่ะ เคลียร์สินค้าค้างสต็อก ตรวจสอบและลดยอดสินค้าที่ไม่เคลื่อนไหวหรือหมดอายุได้ง่ายค่ะ 2 นะคะ ใช้ระบบ WMS วิเคราะห์นะคะ ติดตามข้อมูลเรียลไทม์ค่ะ วางแผนสต็อกอย่างแม่นยำนะคะ ต่อมานะคะ ลดพื้นที่เก็บที่ไม่จำเป็นนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้งานจริงสำหรับสินค้าหลัก เพิ่มประสิทธิภาพ คลังนะคะ ข้อดีของการจัดเก็บสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ 40% เลยค่ะ เพิ่มพื้นที่เก็บโดยไม่ต้องขยายคลังนะคะ 30% เลยค่ะในการลดเวลาหยิบสินค้า เพิ่มความเร็วในการส่งสินค้านะคะ และก็ 25% นะคะ ในการลดต้นทุนแรงงานและเกิดข้อผิดพลาดค่ะ ผลลัพธ์นี้นะคะจะช่วยคลังสินค้าทำงานได้ราบรื่นขึ้น และก็เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ การบริการนะคะคือหัวใจสำคัญในการประกอบธุรกิจนะคะ การบริหารต่างๆ คลังสินค้ากระบวนการต่างๆ ต้องมีความรวดเร็วเพื่อ สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นนะคะ การจัดเก็บสินค้าที่ดีนะคะ เป็นหัวใจ ของคลังสินค้ามืออาชีพที่มีประสิทธิภาพนะคะ ผสมผสานกลยุทธ์ต่างๆ ออกแบบด้วยเทคโนโลยีนะคะ เพื่อเกิดผลลัพธ์สูงสุดนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วส่งเสริมความพึงพอใจลูกค้า และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในเชิงธุรกิจอีกด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะการบริหารคงคลังนะคะ การจัดเก็บพื้นที่ต่างๆ จึงมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความพึงพอใจของลูกค้านั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การจัดเก็บสินค้าที่มีประสิทธิภาพนะคะ เป็นกุญแจสร้างความสามารถในการแข่งขันในด้านธุรกิจได้ด้วยนะคะ การวางแผนที่ดีนะคะ และการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ช่วยเสริมประสิทธิภาพและลดต้นทุน รวมทั้งควบคุมสินค้าคงคลังอย่างเหมาะสม ส่งผลให้มีรายได้และสร้างความพึงพอใจของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ หัวใจของการบริการคือลูกค้ามีความประทับใจ และกลับมาซื้อซ้ำมาใช้บริการซ้ำกับห้างสรรพสินค้าและร้านค้านั้นๆเองนะคะ โอเคเนาะจบกันไปอีกแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบท ส่งอาจารย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่บทถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ